ผมอยากปรึกษาปัญหาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศครับ ปรึกษาได้ที่ไหนครับ แนะนำหน่อย หรือว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผู้ชายเขาจะไปหาหมอที่ไหนอ่าคุณหมอแนะนำยังไงบ้างคะ
การหย่อนสมรรถภาพทางเพศปัจจุบันเป็นคุณหมอยูโรนะคะ
อืม
เป็นศัลยศาสตร์ระบบปัสสาวะเป็นคนดูแล ซึ่งคุณหมอยูโรปัจจุบันก็มีทั่วประเทศในโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะคะ
ค่ะค่ะอืม
แต่ก่อนอื่นเราสำรวจตัวเองก่อนว่ามันมีอะไรทำให้หย่อนนะคะโดยเฉพาะคนอายุน้อยๆนะคะ
อา ค่ะ
ยี่สิบสามสิบ และหย่อนและ ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาทางจิตใจความไม่สมดุลของร่างกาย
อืม
ความเครียดต่างๆ
ค่ะ
นี้ก็อาจจะต้องดูแลตนเองก่อน เรื่องอาหารการกิน
อืม
โอ้ บางคนบอกว่าสูบบุหรี่เยอะเหลือเกิน โอ้ นี่ก็ต้องลดนะคะ เรื่องง่ายๆเลยค่ะ หนึ่ง อาหารครบหมู่นะคะ สอง เหล้าบุหรี่การเที่ยวกลางคืนเป็นนิด
อืม
ลองลดลงนะคะ อันนี้สะ การ การสาม การพักผ่อน โหนอนดึกมากเลยนะคะ ตีสองตีสาม
อืม
อันนี้ก็อาจจะไม่ไหวนะคะ ฮอร์โมน โกรทฮอร์โมนก็หลั่งประมาณเที่ยงคืนค่ะ
ค่ะค่ะ
นั้นนอนให้พอนะคะ ประเด็นที่สี่นะคะ การออก ออกกำลังกายนะคะ การที่ห้า ลดความเครียดต่าง
ค่ะ
รักคืออะไร